งานการพยาบาลผู้ป่วยพิเศษทั่วไปโซน A จะเป็นนักศึกษา โซน S สวัสดีทุกท่านนะ สามัคคีมีวินัยใส่ใจบริการนะครับ ผมบอกเลยว่าสามัคคีเข้ามานะทุกอย่างมาหมดนะครับนะฮะขอพวกเราเดินไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไรใจไม่เคยจะคิดเกรง
อ่ะให้พร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์เลยครับ
ขอสัญญา ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนผันขอเพียงไม่กลัว ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เคยหนี ต้องข้ามไป ต้องอดทนและฝึกฝน ต้องสู้ฟันฝ่า ลุกขึ้นมาอีกครั้ง Walk with me
ครับก็ดีครับว่ารู้สึกดีที่นักศึกษาแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมที่จะได้ทำอะไรเพื่อคณะของเราครับ
You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน
มันเป็นประโยชน์กับนักศึกษาแพทย์ไหมคะ
เป็นประโยชน์ค่ะเพราะว่าจะได้ทำให้น้องๆเนี่ยได้แสดงออกถึงพลังแล้วก็ได้มีความสามัคคีค่ะแล้วก็อย่างน้อยๆที่สุดก็คือว่าได้รู้ว่าถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรเนี่ยก็จะสำเร็จได้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันมันก็จะถูกเท
ต่อไป
ภาควิชาจักษุค่ะ
อยากให้คณะสวยๆครับ
หนึ่งศูนย์ดวงตาค่ะ
นี่ค่ะกำลังขัดค่ะเดี๋ยวจะทาสีน้อง
ภูมิใจหัวหน้าภูมิใจมากครับที่ได้มาทาสีรั้วเนี่ย
จะงามสดค่ะ
ระวังเสื้อนะสบายใจได้ระบายสี
เยี่ยมเลยครับ
นี่เป็นไงบ้างพี่
โอ้วันนี้ครับมีความสุขครับที่มาได้มาช่วยคณะแพทยศาสตร์ครับผม ครับเรียกเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อครับ
อายุรักษาอายุรักษาสู้ๆค่ะ
ช่างแอร์ครับ
สำหรับรวมใจครับ
รู้สึกภูมิใจเราเป็นส่วนหนึ่งเราต้องทำคณะแพทย์ให้สวยงาม
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ทำให้องค์กรของเรามีสีสันแล้วก็สวยงามค่ะ
มาจากไหนกันคะ
สถาบันพัฒนายุวสตรีค่ะ
จริงๆต้องบอกว่านี่คือความสามัคคีของคนในองค์กรนะครับเชื่อว่าทุกคนมีความสุขในการทำงานเพื่อองค์กรกันครับ
รู้สึกดีครับที่ได้มามามาทาสี
สนุกดีค่ะ เรามาดูว่าใครมาบริการนะ
น้ำเย็นๆนะคะชื่นใจนะคะเราจะได้ทำงานรวมพลังได้เต็มที่นะคะวันนี้จ้า
เย็นนะครับ
งานสูงค่ะงานสั่งค่ะ เอาตกลงว่าเอาข้างบนหรือว่าเอา ภูมิใจและดีใจมากที่ทำประโยชน์ให้คณะแพทย์ อยู่อยู่มากี่สิบปีเพิ่งเป็นวันนี้ที่ได้ทาสีรั้ว
คนคนถึงมาถึงไอ้น้ำตับพ่อปลาแปด
แปด
รับราชการมาก็ไม่เคย ได้มาทำแบบนี้เลยหลังเกษียณได้ได้มาช่วยยิ่งโอ้ ดีใจมากมาก
อย่ารีรอล้างมือ โอเคคนละช็อต
เป็นปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง
สนุกสนานมากเลยค่ะได้ความร่วมใจค่ะ
ว่าเฮ้ยเมกาไทเวอร์เฮ้ยเมเกอร์ไทเวเฮ้ยเมกาไทเวอร์เฮ้ยพอแล้ว
ภาพรวมวันนี้รู้สึกว่าบุคลากรเราให้ความ สนใจและสนับสนุนนะฮะเกิด เกิดแรงบันดาลใจนะครับจึงเป็นที่มาของการรวมใจคนสวนดอกในวันนี้นะครับพี่
เยี่ยมมากครับคนสวนดอกเยี่ยมมากครับ
ใจให้สวนดอกของเราสว่างไสวนะครับอาจารย์ครับ ตอนนี้เราไปกันที่ท่านคณบดีนะ
สุดยอด
เห็นเหตุการณ์มาค่อนวันแล้วเป็นยังไงคะตอนนี้
ครับอ๋อมีความสุขมากครับผมรู้อย่างเดียวว่าวันนี้พวกเราเต็มร้อยครับร่วมกันพลังกันทำงานแล้วก็ทุกคนเหมือนกับไม่เคยทำมาก่อนนะแต่สิ่งที่แสดงออกมาสวยงามครับผมว่าสวยงามทั้งจิตใจและก็สิ่งที่เราเห็นนะครับวันนี้ผมภูมิใจมากๆครับครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาช่วยกันวันนี้ครับขอบคุณนะครับทุกทีมงานแล้วก็คนที่มาร่วมกันบุคลากรทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับครับ